ตู้ไปรษณีย์สีฟ้าเหล่านี้มีอยู่ทั่วไปในตัวเมืองที่นี่ มันให้ความสะดวกมากในการส่งจดหมาย เพียงแค่นำจดหมายที่จะส่งไปหยอดในตู้สีฟ้าใกล้บ้าน แต่จดหมายจะต้องมีน้ำหนักไม่เกิน สิบ ออนซ์หรือ สิบ ออนซ์ หรือความหนาจะต้องไม่เกินครึ่งนิ้ว และก่อนที่จะหยอดจดหมายลงในตู้ จะต้องแน่ใจว่าเราติดสแตมป์หรือมีตราไปรษณีย์พร้อมค่าส่งที่ถูกต้องเรียบร้อยแล้ว อย่างไรก็ตามทาง U S P S ได้เตือนผู้ส่งจดหมายตั้งแต่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง ว่ากล่องสีฟ้าเหล่านี้อาจจะไม่ใช่ตัวเลือกที่ดีที่สุด ในข่าว U S P S ได้อธิบายว่าตู้สีฟ้าเหล่านี้ได้กลายเป็นจุดร้อนสำหรับอาชญากรที่ต้องการขโมยข้อมูลประจำตัวหรือเช็คของผู้คน โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงบางเวลาและบางวัน ดังนั้นการไปที่ทำการไปรษณีย์เพื่อส่งจดหมายและพัสดุต่างๆ ก็คือวิธีที่ดีที่สุดและปลอดภัยที่สุดค่ะ